สวัสดีครับ ผมสันจากช่อง DIY of Things นะครับ วันนี้ก็จะพามาแก้ปัญหาเจ้าท่อน้ำอุดตันนะครับ ของซิงค์ล้างมือ นี่ตอนนี้นี่นะครับ น้ำไหลลงช้าแบบนี้นะครับ เราสามารถแก้ปัญหาง่ายๆด้วยเจ้าตัวปั๊มยางแบบนี้นะครับ ลูกยางปั๊มนะครับ ลองแก้ปัญหาแบบนี้ก่อน ถ้ายังไม่ได้ค่อยไปใช้พวกผงทะลวงท่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาเปิดน้ำก่อนนะครับ เปิดน้ำให้น้ำขึ้นมาเยอะๆก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะต้องการน้ำเพื่อที่จะเป็นตัวอัดลงไปในท่อนะครับ นี่เราเปิดนี้ก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่ง การใช้วิธีนี้มันดีอย่างนะครับ ดีกว่าตัวใช้ตัวพวกน้ำยาทะลวงท่อนะครับ เพราะว่าพวกนั้นมันจะเป็นเหมือนกรดนะครับ มันก็จะกัดเจ้าตัวท่อให้เสียหายนะครับ อาจจะทำให้ตัวท่อในหรือพวกกาวหรือพวกอะไรพวกนี้เสื่อมนะครับ ตัวนี้จะปลอดภัยกว่านะครับอ่ะนะครับ ตอนนี้เราได้น้ำประมาณนี้แล้วนะครับ ได้น้ำมาประมาณนี้แล้ว จากนั้นนะครับ เราจะทำการอุดนะครับ เอามืออุดรูเนี้ยครับ อันนี้เป็นรูน้ำล้นนะครับ เราอุดอุดรูน้ำล้นแล้วเราเอาปั๊มนี้นะครับ นี่กดลงไปครับ กดลงไป อย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ เห็นไหมมันมีเสียง อย่างนี้เนี่ยปั๊มไปสิบยี่สิบทีนะครับ น้ำมันจะสกปรกขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพยายามเอาน้ำนะครับ เนี่ยปั๊มน้ำลงไปแบบนี้นะครับคิดว่าได้แล้วล่ะนะครับ ลองดูอ่ะจะเห็นว่าเห็นไหมครับ น้ำไหลลงไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็ไม่ตันแล้วนะครับ ง่ายๆเท่านี้เองนะครับ ประหยัดเงินไม่ต้องไปซื้อตัวน้ำยากัดท่อนะครับ ใช้อย่างนี้ไปก่อน ถ้ามันถึงสาหัสถึงขั้นแบบนี้ก็ยังไม่ลงนะครับ ก็ค่อยไปใช้น้ำยากัดท่อดูแล้วกันนะครับ โอเคก็ฝากไว้ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในการซ่อมแซมบ้านอีกนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ